ที่สอง
สองดอก เอาเนี่ยเนี่ยจะได้กินนี่
แกงเนาะ
แกงเนาะวันนี้
สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรห้าบ้านนาเจ้า เจอกันกับบรรยากาศกลางป่าอีกเช่นเคยเจ้า วันนี้ก็เป็นวันที่สองเนาะ อ่า ที่แพงลงมาเก็บเห็ดบนบ้านนะเจ้าเนาะ ป่าหลังบ้านของแพงเองนะเจ้าเนาะ แต่ว่าก็ได้เป็นเห็ดละโงกนะ ลุ้นตะการกระแพงวันนี้เราจะมาหรือเปล่า แต่วันนี้ <laughs> บอกเลยว่าขนหลายรถหลายขนาดไปะ ตามเปิดก่อนเนาะไปะ หลังน้อยเนาะ หลังหม้อเลยเจ้า ออกเหลือง โอ้ย น่ะ ต้องรอเขาละ มันงูขาวเจ้า ให้ใครเอาไปพาที่บ้านผมกำเออ ขาว โอ้ สามดอกเหลืองเลยเจ้า โอ้ดอกนี่เนาะ โอ้ย นี่ก็ไปได้ ไข่ไข่ไข่ นี่ค่ะ เจ้า โอ้ยคืออะไรเหรอ ของงามเนาะ
อืม งามเนาะ
เฮ้ยทำไม
บ้าน
บาท
เสียดายนะเฮามาแต่ว่า
หนึ่ง
บ่เห็น
ก็สายมาแค่นี้ ได้เนาะ โอ้โห เห็นได้ ที่เป็นเห็นได้ เห็ดละโงก ละโงกนกเขานะเจ้าดอกบัวใหญ่
งามเนาะ
นะดอกน้อยๆบานกันเลย
มีดอกบานไป
บานปันแข็งเนาะ แข็งก็เอา สักแรงมาเหมาะน่ะ
มีตุ่มเลย
นี่ ขายาวเลยเนาะ เห็นไปเท่าไหร่เจ้าสอง นี่สอง เห็น ไม่ใช่นะอ๋อแต่กล้า ใคร
โดนแมงกิน
ใช่ ไข่ใหญ่มาก
อ๋อสามสี่ดอก
นี่ก็
วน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  นั่นก็
มา ที่ตัวเห็นเนาะอ๋อนี่เหรอ
อืม
นี่ ว้ายนอนเลย โอ้ย ดอกบัวใหญ่ สีมันจะออกนวลๆเนาะมันจะเหลืองก็บ่เหลืองจะขาวก็บ่ขาวนะเจ้าแต่ดอกบ่ค่อยใหญ่เนื้อพันแน่ ข้างบนเห็นใครนี่ ฮะ ฮะ แค่หน่อย อ่ะโอ้ยไหนตัวไปอัน หลาย เออ จะพอหรอ ออกแล้ว โอ้ยกำลังสีไอ้กำลังเป็นไข่
หลายดอกอยู่
น่ะ เดี๋ยวแนม
นี่นี่นี่
นี่แนมก่อน เดี๋ยวต้องเคลียร์ไปไหม้พอเนาะ เขาเขาเขาอืม
มีเยอะเนาะห้องนี้เนาะ
แล้วมันจะเป็นโซนเหลือง ว้าว ได้ดอกสวยดู ดอกน้อย
ดอกบานก็มี บานใหญ่อยู่
ใบไม้มันหนานะ บ้านแข็งกี่เจ้า สูงมาเนี่ยเจ้า บ่ค่อยงามเนาะ อันนี้แบ่งคนละครึ่ง โดนแดดเนาะ กลางเดือน เฮ้ย
ไม่ได้กระเด้งว่ะ
นี่ปะ โอ้ยอะไรเจ้า
ใช่ไปใช่ป่ะ
แค่เป็นหนึ่ง
อ้าดอกใหญ่ดีกว่า
นี่
นี่มีสองดอก
โอ้ ดูน้อยดูถี่ก็ นี่ฮะ กอแดง ใคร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  ผู้น้องกำลังจะมา
ไปกิน
อ่ะเอานี่ไป ปั่นกัน อันนี้โดน บอกไปแล้ว
นี่โดนแมงกิน
ใช่มันก็เป็น เขาเก็บ เอ้ย พอสภาพ
สภาพแล้วแบบ <laughs> มันแบบซีดๆเนาะ
ใช่ มันอยู่กลางแดดเจ้า โดนแสงแดด ฝนมาได้ตกซ้ำเนาะอุ้ยนี่แม่ปัวกิน เป็นเห็น ดอกน้อยๆจิ๋วพอละ
อืม ได้อยู่เต็มตะกร้า
วันนี้ได้ดอกน้อยเนาะ ดอกน้อยๆก็แกงล้ำในดอกที่ไหน
บ้าน
ที่ของเจ๊
สองดอก
ใครใครใครก็ นี่ก็ เรื่องนี้ใครก็ ตานเห็ดดาน
ดอก
โอ้ยเข้ามาตั้งใจเนาะ
เห็ดดาน
อาจารย์ กันน้ำพริกกันจังเลย นี่ จีเอาเนาะเสียบไม่จีได้เจ้า เจ้า นี่มาร้อยสูงเจ้าเฮ็ดยังเฟย เฮ็ดละงอก โอ้ เฮ็ดยัง
ละโงกเหลือง ดอกน้อย
คุณ
เฮ็ดหยัง
นี่ จิ๋ว นี่คุณ ดู คุณเยอะคุณ คุณเห็ดละโงกอยู่ข้างบนคุณหลายดอกเลยจิ๋ว นะ
อ๋อต่อ
นานๆจะจะเก็บเห็ดโคนวันนี้ เหมือนแล้วนะเจ้ามันได้งัดจี้นะ
จำผมได้ว่าครั้งสุดท้ายคือ วันไหน
นี่เดี๋ยวก่อน นี่ น้ำพริกต้องมาแล้วจิ๋ว จะได้มีดน้อยเนาะ
ลึกนะ
มีดมันใหญ่ได้เนี่ย โอ้ขาเด้อจิ๋วเว้ย โคเห็ดปวก เป็นหิน อย่างไร ถ้าแต่ว่ามันเหมาะเนาะแต่ว่ามันได้มา เก็บโคนฟ้านนะเจ้าตอนนี้ เน่าเอาอีกตัวเนาะ
มีเยอะมากเลย มันบานเนาะ
เอ้ย แข็งเลย โอ้ โอ้ เสียดาย
เสียหมด
เนาะ
บางดอกก็ได้อยู่ ครับ
กินได้เยอะ เสียดายมันเนาะ โอ้ยตรงนี้เป็นราป่วย ตรงนี้เป็นรา
เอา
อืม ปล่อยเชื่อ สุดท้ายน่าจะเจอสักตัวเนาะ
อืม
อืมมันจะน้อยเลย ตัวก็จริง อืม
โอ้ เขาเนี่ยเนี่ยจะได้กินนี่
แกงเนาะ
แกงเนาะวันนี้
แกงหมูเนาะ
ไม่ได้กินเมื่อนั่นนะให้โค้งนะ เขาว่าเอาไปปิ้งกันดิ
เอาไปปิ้งปิ้งแล้วก็ตำกับน้ำพริกให้จานเนี่ยนะเหมาะ
เห็นยายมอนว่าเอาไปย้ำเนาะย้ำใส่พริกป่น
ยังใส่มะแขวน
หัวแคน
เดี๋ยวจะไปแม่ เดี๋ยวเห็ดละโงกเขาจะเอาเนาะ <laughs> ได้แกงอะไรจูเนาะ
อ้าวต่อ
นี่ดอกบานนี่
ได้กินละ แกงหม้อกัน
เฮ้เจ้าเฮ้เจ้า โอ้ยฉันจะว่า
หมดเตียน
ใช่ จะมันมีจริง โอ้ จะเป็นไง หัวโล่งๆเลย เสียดายมั้ย
แต่มาตอนเป็นปูมดนะ
เนาะ คนเฮาเนี่ยก็ได้เนาะ ขาลงแล้ว ของล้ำอยู่ที่ขานะเห็ดพวกนี่นะจู
ขามันเหนียวเนาะ
ขาหมอ เป็นอันนี้เป็นรามันได้เหี่ยว
แล้วก็
ตัวป๊าด นี่นะ ลองดึงมันเนาะ ขามันเปื่อยล่ะ ดอกมันบาน โอ้จิว เห็ดโคนผมนี่เขา น่าจะพอได้กินนะจิวเนาะ
พอแล้ว
เดี๋ยว ฮู้ ไปเดี๋ยวเขาจะขึ้นรอเห็ดละโงกกันเจ้า หันหันไปไป โอ้ไข่ห้อยตรงนี้นะจิวเนี่ย เนี่ยเนี่ยอยู่ ทางปล่อยไปก่อน โอเคเนี่ย ไปไปเอาดอกข้างบนนี่นี่นี่ดอกนี่ก็ โอ้
หลายดอก
สีเลยเนาะ ดอกนี้ เห็นเนาะ
โอ้เห็ด
หนึ่งดอกค่ะหนึ่งดอก
เห็ดดาน เลย
โอ้
โอ้ดอกงามอยู่นะเนี่ย
ดัน เออแมงกัด หักเลย เห็นนอนะเจ้าเนาะระหว่างทาง อันนี้เป็นนอบงนอบงหรือว่าไผ่ป่า ว่าจะเอาไปทำนอแช่เนาะนอสูงประมาณนี้นะ โอ้ นอนน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาไว้กันมาเนาะ เดี๋ยวให้จะคัดอติสูงเนี่ยหน่อยนะเจ้าเนี่ยให้จะไปทำนอนอแช่ เดี๋ยว ฮู้ ทำสักหน่อยเนาะเดี๋ยวนี้ยาวไป
ได้กี่หางนี่
เกได้สี่ ไปเดี๋ยวหาปอหำหน่อย หมกสักข่าวกับปอแล้วเนาะเดี๋ยวคาดเอาเจ้า
หนึ่งนอ
อันนี้จะเจ้าทำนอแช่ อืม นอนนี่เนาะ งาม ได้เอาอย่างมาเด้อ กับมีดนะได้ก่ะ อืมเดี๋ยว สวยๆจ้ะไหมหั่นแหมสองหน่อ บงมันกับเหมาะนะ น้องโงกเหลืองเจ้า ของเขา โอ้ส่วนมากจะเป็นเห็ดโคนอยู่ข้างหน้าเนาะ นี่ ให้น่าจะหาเพียงเท่านี้นะเจ้าเดี๋ยวเราจะไปก็ดูผลงานรวมๆกันที่บ้านอีกทีเนาะเจ้าเนาะอ่ะรวมก็ของบ่าวไทยบ้านด้วยไปกลับบ้านกันนะเจ้าเนาะมีทางกลับนี่เจ้า นี่ผลงานแพงเจ้าเนาะ เห็ดหลายอย่าง ในในพ่อของเพื่อนเหรอ นี่ของน้องสาว
เต็มตะกร้าเหมือนกัน
นี่ตะกะ
ตะกร้าหน่อย
เอาให้ไปดีนะเจ้า นี่ปะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านก่อนเนาะ โอ้ย กินข้าวน้ำข้าวข้าวตอนกัน ข้าวตอนกับข้าวไง <laughs> รถยังหลายกันอยู่เนาะป่าคนอยู่ในป่ายังมีเจ้าไป ถึงก่อนเท้าเสย ได้หลายตัวเอ็มของเอ็ม มาแล้วเจ้า โอ้เห็ดระโงกทั้งนั้นเลย
เข้าก่อนเลิกคนกลางกวางกินข้าวก่อนเลิกเขา
โอ้ ผลงานเบาไทยบ้าน
เนอ
อ่ะนี่ของแพงอ่ะ มาเนี่ยของ
ของมายายมอน
อืม มาให้มาดีเนาะ โอ้ได้หลายอยู่ไหนหน่อไม้แล้วจิ้วหน่อไม้มันไป เอาแม่เพงก็เอาหน่อบงตัวมาขอดูก็อยากกินหน่อแจ่นะแม่
ว่าแล้วก็ว่าเนาะบก
ดอ หืม
โนแจก็มา
หน่อ เนาะ นี่
อาบที่เราจะไปไหน
แตงหน่อแช่เนี่ยนะ
เอาชวน เอาเอานี่มาให้เรา เอา
นี่มันยังกินน่ะ
ตำน้ำพริกเจ้าแกงผักบุ้งใส่ปลาตัวเดียว เอาหัวข้างหลัง
โอ้ อ่ะพอละได้ขาบละนอนใจเดี๋ยวนะปอกเปลือกนะ
นี่เด้อแกงผักบุ้งในหม้อเด้อให้กินข้าวก่อน
นี่ อ่ะ มาให้มาดีเนาะ
กินข้าวก่อนก้าหรือจะได้แม่ห้าเข้านี่
นี่ เห็ด ของแพงได้เป็นเห็ดละโงกเนาะเห็ดตะไคร้แล้วก็เห็ดโคนเจ้า
นี่เลยเนาะ ม่วนเราไปได้ขึ้นดอย
เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงจะขอฝากคลิปเพียงแต่อีก่อนนะเจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า ยายมอนกำลังกินข้าวกินข้าวยังไม่พอหรอ
แกงผักบุ้ง
นี่ไม่กิน
น้ำพริกเจ้า เนี่ยการเนี่ยกินท่าคนบ่มีบ่ได้ไปโลเดสเป็นเป็น อ้าวน้ำพริกเจ้า แกงผักบุ้งอาหลานเบากินแล้ว
ยายมอนกำลัง กะ